เอาล่ะครับท่านผู้ชมและในวันนี้ผมก็จะมาเกรียนผู้เล่นโดยการล่องหนนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมเอ่อโกหกใช่ไหมแต่ผมทำได้จริงๆเว้ยท่านผู้ชมไม่เชื่อดูนะ ดูนะเฮ้ยเป็นหนึ่งนะขอเอาเซตนี้ก่อน นี่เลยนะครับ นี่มันน่าจะบักบักนิดนึงนะฮะมันอาจจะเห็นนิดนึงแต่ว่าผมแก้ได้นะฮะ ก็คือให้ทุกคนกดไปที่อวตารแล้วก็กดลบบางอย่างออกไปครับ นี่นะแค่นี้ ได้แล้วนะครับโอ้โหเลยนี่เป็นแมวตัวเล็กๆนะครับผมปรับเออคือผมปรับให้มันเล็กที่สุดนี่นะถ้าหากว่าใหญ่เราก็จะเห็นนะถ้าหากว่าปรับตัวเล็กก็จะ เล็กมากจนทะลุพื้นดินจนมองไม่เห็นไปแล้วนะครับแบบโคตรเล็กเลยโคตรๆเลยเดี๋ยวผมจะให้เห็นชัดๆนะเนี่ยเล็กแบบทะลุพื้นดินไปแล้วอ่ะ นี่ไงท่านผู้ชม ตอนเราไปบ้านทุกคนอื่นเราจะไม่ไปอยู่ที่ที่มันมีข้างล่างโล่งๆแบบนี้นะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปเกียนกันเลย อย่างแรกนะฮะเราก็จะไปบ้านหลังที่สิบเจ็ดนะฮะ บ้านหลังที่สิบเจ็ดอย่าดราม่านะฮะนี่ผมแค่แบบ แค่ทำคลิปเล่นๆนะฮะอย่าดราม่านะโอเคอย่าดราม่า บ้านหลังที่สิบเจ็ดอะไรเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่น โอ้โห ผมไม่กล้ากระโดดเลยอะกระโดดแล้วมันจะเห็นตัวผมเอ๊ะ เขายังไม่รู้ใช่ไหม ยังไม่รู้แน่นอนเจ็ดสิบเอ็ดเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ว้าวมีเซเว่นอีเลฟเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จริงนี่หว่า ก็ตามชีวิตจริงเลยนี่หว่านี่ไงนะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นนะ นี่เข้ามาแล้วเฮียแม่งต้องมีคนงงแน่นอนว่าทำไมประตูถึงเปิดเองเข้ามาแล้วกูกูปรับเป็นมุมมองวางบุคคลที่หนึ่งดีกว่าแม่งมองง่ายกว่าเห็นไหม ว่าจะรู้ว่าตัวเราอยู่ตรงไหนนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เห็นเลยเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่เว้นกระโดดนะฮะเดี๋ยวผมขอหาที่กระโดดแป๊บ นี่ไง เนี่ยมันเห็นนะฮะถ้าหากว่าอย่างนี้ถ้าหากว่าเราอยู่ติดพื้นก็จะไม่เห็น อ่าคือกูจะหาตู้เซฟปล้นเว้ย แล้วตู้เซฟบ้านหลังนี้มันอยู่ที่ไหนวะ อุ้ยเชี่ย มีคน ถ้าหากว่าผมก็จะกระโดดด้วยความเร็วสูง อู้จุ๊บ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  ไม่เห็นเลยใช่ไหมไม่เห็นนะฮะ โอเคกูจะมาหาตู้เซฟต่อตู้เซฟอยู่ที่ไหนวะตู้เซฟอยู่ไหน ตู้เซฟอยู่ไหนนี่ เฮ้ย อ๋อกูตกใจนึกว่าคน ตู้เซฟอยู่ที่ไหน แม่งไม่มีตู้เซฟอ่ะกูหาไม่เจอ หรือว่าจะอยู่ห้องนี้นะท่านผู้ชม มีไหมไม่มี โอเค ถ้าหากว่างั้นเราก็จะหาต่อไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเจอตู้เซฟหรือว่าห้องนี้หรือเปล่ามีตู้นิรภัยเต็มเลยอาจจะมีตู้เซฟนะฮะถ้าหากว่ามีตู้นิรภัยต้องมีตู้เซฟ <laughs> กูก็ไม่ได้มั่นใจเลยขนาดนั้น เฮีย โอเคกูล่องหนแผนล่องหนสำเร็จแล้วไม่มีใครจับได้ถ้าจับได้คือมันแบนกูไปตั้งนานแล้วล่ะ ถ้าว่าเรากดท่าทางอะ โอเคกูไม่กดดีกว่าบางท่าแม่งมันเห็นตัวละครกูอันนี้กูว่าแม่ง เอ เอฟ เค ไปแล้วอะหรือว่าแต่งตัวก็ไม่รู้อะ โอเค อุ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมในที่สุดผมก็เจอตู้เซฟแล้ว โอเคตอนนี้เราก็ต้องเอาระเบิดออกมานะฮะนี่ไงระเบิด ได้เวลาฮีโร่ไม่ใช่ฮีโร่ดิ ได้เวลาตัวร้าย เอาเร็วระเบิดล่าแล้วปล้นกูปล้น กูไม่ต้องหนีไงเพราะว่าผมล่องหนได้นะผมก็ไม่ต้องหนีแล้ว มาจะมีใครลงมาไหม ดูดิ เออ กูลองไปเช็คข้างบนดิ แม่งมีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่กล้าเดินตรงบันไดเลยอะว่าว่ามันจะแบบเออมีแบบเป็นตัวแมวขึ้นอย่างเงี้ย อืมเดี๋ยวแม่งคนจับได้แล้วก็แบน คนแม่งเยอะซะด้วยโอ้มีคนลงไปแล้วหนึ่ง แล้วขึ้นมา แล้วคนไหนเจ้าของบ้านวะ คนนี้หรือเปล่า เจ้าของเจ็ดสิบเอ็ดแล้วทำไมของแม่งดูรกอย่างนี้เนี่ย ชิบหายละ ไม่นะ โอ้ยทุกคน คนนี้เขาจับผมได้แล้ว เขาจับผมได้อ่ะ เออ เฮ้ย เปิด อืม เออ เฮ้ย หรือว่าเขารู้ว่าเราอยู่ไหน เขาคงไม่รู้หรอกมั้ง พักเครื่อง โอเค ผมได้เวลาออกจากบ้านหลังนี้แล้วปล้นสำเร็จแล้ว บ้านหลังที่หนึ่งนะฮะ ใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทีนะครับ โอเค ไปดูบ้านหลังต่อไปกัน นี่ไงท่านผู้ชม บ้านต่อไปคือบ้านของฟอเรสนะฮะ บ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านหลังที่ผมปล้นก่อนหน้านี้เลยอะเอ้ยไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่บ้าน เป็นร้านเซเว่นที่เขา roleplay กันอยู่ เออ เนาะ โอเค ผมก็จะไปหาตู้เซฟกัน นี่ไงเจอแล้ว แต่ว่าเขาเปิดไว้อะแล้วก็ปล้นไม่ได้ อือวางระเบิดแม่งเล่นๆแม่งก็ได้ โอ้โห ตอนแรกผมกะว่าจะปล้นนะ แต่ว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เขามาวะเขามาเขามา เพราะว่าเขากำกำลังจะแบบแบนแบนคนที่อยู่ในบ้านเขานะ เขารู้ไหม เขารู้ไหมว่าผมอยู่ตรงนี้ เขาไม่รู้นะฮะ เพราะว่าเราล่องหนอยู่ วิ่งละผมวิ่งละ ผมวิ่งละ อึ๊บอึ๊บ เย่ไม่มีใครรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราล่องหนกันอยู่ เอ้าเขาล็อกบ้าน แต่ผมมีวิธีเข้าบ้านนะฮะ คือเราสามารถไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะฮะ หรือเปล่าวะ กูจำไม่ได้เหมือนกัน เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อะ งั้นผมก็ต้องใช้บั๊กขั้นสุดยอดละ บั๊ก เออ บั๊กนี้แล้วกัน นี่บั๊กถุงนี่ บั๊กถุงนี่ เข้ามาได้แล้ว กูรู้ด้วยว่าเซฟอยู่ตรงไหน อย่างแรกเขาปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็เดินมาตรงนี้ อันนี้เขาน่าจะไม่เห็นนะ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วจากนั้นก็ เอิมผมต้องทำไงต่อปะ กูก็ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วดิ บ้านหลังเนี้ย แม่งก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ตรงนี้หรือเปล่า ว่าหรือเปล่านะ ไม่ใช่นี่ แล้วตู้เซฟอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยท่านผู้ชมที่นี่เขา ตั้งนักเรียนกันอ่ะ เออไม่ใช่ดิ ตั้งตั้งโรงเรียนกันเนี่ย เขาบอกว่าเธอสอนนะ แปลว่ามันจะต้องมีนักเรียนมาสมัครแน่เลยว่าที่นี่จะต้องเป็นสถานที่ roleplay เป็นโรงเรียนแน่เลย แต่ผมไม่เจอตู้เซฟเลยอ่ะ เออ ตู้เซฟอยู่ไหนนะ น่าจะแถวนี้แหละ แถวนี้นะ ถ้ากูจำไม่ผิดนะ อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวกูหาแป๊บ ใช้เวลาหาแป๊บนึงนะ อืม หายากมากเลยเนี่ย บ้านหลังเนี้ย หรือว่าง่ายแต่ว่าผมอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะ เออ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไง บ้านหลังนี้นะ ส่วนมากจะเล่นแบบบ้านปกติหลังปกติอ่ะ ก็จะหาเจอง่ายๆ ส่วนบ้านหลังนี้ผมไม่ ผมแบบมันซับซ้อนอ่ะ เออ สรุปแล้วตู้เซฟมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เอา เอา เขาก็เปิดไว้เหมือนกันอ่ะ โอ้ อดปล้นเลย อดปล้นเลยท่านผู้ชม กูสาหาตั้งนานแม่ง เขาเปิดไว้ทางนั้น หากว่าอย่างนั้นเราก็จะมาหาบ้าน มาบ้านบ้านหลังเดิมนี่แหละท่านผู้ชม แต่ว่าครั้งนี้เราจะปล้น เออเขาอาจจะเปิดตู้เซฟไว้หรือเปล่า ไม่เปิดเขาไม่เปิดไว้ทางนั้นก็สวยดี บ้านหลังนี้นะเขาไม่เปิดตู้เซฟไว้ สวยปล้นกันเลยปล้นเลยปล้นเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยลาก่อนลาก่อน มีคนไปเช็คแล้วมีคนไปเช็คกันแล้วมีคนไปเช็คกันแล้ว ดูดิเขาจะพูดยังไงเฮ้ยเอ้ยมันขึ้นมา ถ้าหากว่ามันแตะที่ตัวผมมันก็จะเห็นชื่อผมแล้วมันอาจจะแบนได้นะ มันจะมีคนรู้เปล่าวะมันจะมีคนรู้เปล่าวะ มันไม่รู้เรียบร้อยเรียบร้อยมันไม่รู้นะฮะมันไม่รู้อะเออเกลียร์แล้ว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 เรียบร้อยนะฮะโอเค ต่อไปน่าจะมีบ้านหลังอื่นให้ผมปล้นต่อถ้าหากว่าเขาไม่เปิดตู้เซฟไว้นะอันนี้ตัวแบบล่องหนก็แม่งล่องหนไปเลยนะคือตัวไม่ได้ล่องหนอะไรหรอกมันแค่แค่แบบตัวมันบั๊กอะมันบั๊กทะลุดินเนาะเพราะแมวมันตัวเล็กอะแม่งคือแบบดีมากเลยผมไปเจอมาจาก TikTok นะซึ่งเอ่อการที่ผมจะทำบั๊กล่องหนแบบนี้ผมจะไม่สอนวิธีทำแล้วกันนะเดี๋ยวแม่งเกรียนกันทั่ว map อะแบบแม่งเกรียนกันแบบเยอะเลยอะขนาดช่องพี่แท้หรือช่องสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมันใช่ปะที่ทำอดัมตับเป็ดใช่ปะไม่มีคนไปทำตามกันอย่างเยอะผมกลัวผมจะแจกไปแล้วจะมีคนทำตามกันนะโอเคผมก็จะไม่แจกถ้าหากว่าอยากทำก็ไปหาดูใน TikTok เองนะเออขอไม่แจกแล้วกันนะครับผมก็ขออภัยด้วยเด้อโอเคต่อไปเราก็ต้องมาปล้นบ้านเออหลังหลังนี้ดีกว่ามีคนอยู่ไหมอ่ะถ้ามีคนอยู่มันจะสนุกมากๆเลยไม่มีอ่ะบ้านหลังนี้ก็คนเยอะนะแต่ผมปล้นไปแล้วอ่ะสองรอบสงสารเขาแล้วท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมภารกิจปล้นบ้านของผมก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังเดียวแต่ว่าปล้นสองครั้ง <laughs> ที่จริงมันควรปล้นบ้านหลังอื่นด้วยนะแต่ว่าเขาเปิดเซฟไว้เนาะเซิร์ฟนี้ไม่ฉลาดด้วยฉลาดเกินไปกว่าที่ผมจะคิดได้โอเคท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมถ้าหากว่าอยากให้ผมทำอะไรคลิปหน้าก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเกรียนนะครับแบบเกรียนปั่นแล้วก็เออช่างมันเถอะใช่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปละท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามผมด้วยบ๊ายบาย